สวัสดีค่ะ ลูกค้าที่น่ารักทุกท่านค่ะวันนี้จะพามาดูอาหารทะเลแพ็คละ100 บาทนะคะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ บอกเลยว่าวันนี้รายการครบมากๆเลยค่ะ นี่คือออเดอร์ที่เตรียมส่งวันนี้นะคะเพิ่งแพ็คเสร็จสดๆใหม่ๆนะคะ นี่นะคะจะพามาดูแพ็กเกจนะคะว่าเป็นอย่างไรหน้าตาแบบไหนนะคะ ใครสนใจเอาไปขายทักมาเลยที่เห็นนี่คือราคาส่ง 69 บาททุกอย่างเลยค่ะ เราไปขาย 100 บาทได้เลยนะคะกำไรดีเวอร์นะคะกำไรแพ็คละ 30 บาทนะคะ วันหนึ่งเราขาย 10 แพ็คเราก็อยู่ได้แล้วนะคะกำไร 300 โอ้โห ถือว่าสุดยอดเลยค่ะ แล้วก็อีกอย่างอาหารทะเลเนี่ยเป็นของที่อยู่ได้นานนะคะ แล้วก็เป็นสินค้าที่ขายได้นะคะ กลุ่มลูกค้ากว้างเนาะเพราะว่าทุกคนก็ต้องกินต้องใช้เนาะอาหารการกินคือขายง่ายอยู่แล้วเนาะใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ หรือว่าโทรมาที่เบอร์ 0887353720 นะคะ วันนี้จะพามาดูทีละ 1 รายการเลยนะคะ ว่าแต่ละรายการมีอะไรบ้างน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ แพ็กเกจคือสวยมากเลยค่ะ บอกเลยว่าแม่ค้าได้กำไร 5 บาท 10 บาทก็ไม่เกี่ยงค่ะ นั่งแพ็คจนปวดเอวนะคะ แพ็คให้สดๆใหม่ๆนะคะ ตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ ไม่มีของเก่าเหม็นหืนขึ้นรานะคะ นี่นะคะ ดูที่รายการแรกค่ะหมึกแกะตานะคะ แบบนี้นะคะ ตัวจะแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดหมึกใหม่เนี่ย ตัวมันจะไม่ขึ้นขาวๆไม่ขึ้นแป้งนะคะนี่หมึกแกะตา 70 กรัมนะคะ แพ็คให้อย่างนี้ไม่ไหลกองกันนะคะ นี่กดอากาศออกให้ด้วยนะคะ เป็นถุงหนาพีพีตาปูอย่างดีนะคะ นี่ถัดมาเลยค่ะ ปลาทูงานะคะ น้ำหนัก 250 กรัมนะคะ แพ็คให้สวยๆแบบนี้นะคะ น้ำหนักเยอะมากเนาะ นี่นะคะ ใครอยากซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องนะคะ เราก็ขายปลีกอยู่นะคะ ขายทั้งปลีกทั้งส่งจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ มีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะสำหรับใครสนใจทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะทิ้งลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปให้นะคะ ทักเข้ามาเลยค่ะ สอบถามได้นะคะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่ากัน ทักเข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ อันนี้ปลาหวานไม่งานะคะ 250 กรัมเช่นกันนะคะ สีสวยมากนะคะ สีสวยมากนะคะ เป็นของใหม่สดนะคะ คือวิธีเราดูอาหารทะเลนี่มันดูไม่ยากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่ค้าจะสอนทริคนะคะ ก็คือถุงมันจะใสๆ เนื้อปลาเนี่ยจะใสนะคะ มันดูง่ายมากเนาะ นี่ปลาลีกิวนะคะ 200 กรัมคือได้เยอะมากนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะแม่ค้าส่ง 69 บาทนะคะ ลูกค้าไปขาย 100 บาท 120 บาทยังได้เลยค่ะนำไปติดแบรนด์เองได้เลยนะคะแม่ค้าส่งไปให้แบบนี้นะคะ ส่งให้แบบนี้ค่ะ ก็คือเราไปติดสติกเกอร์ร้านเองได้เลยนะคะ นี่ถัดมาหมูฟอยนะคะ แพ็กเกจอย่างดีนะคะ ถุงซิปสีทองนะคะ ทานไม่หมดเราสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้เนาะแล้วก็ปลาช่อนทะเลนะคะ ร้านเราแพ็คไม่เหมือนคนอื่นเนาะเราจะแพ็คแบบนี้นะคะ เพื่อว่าไม่ให้ปลาไหลกองกันเนาะสวยไหมล่ะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราไปวางขายสวยๆได้เลยเนาะไม่ไหลกองกันค่ะสวยมากนะคะ เนื้อปลาคือแบบสีเหลืองอร่ามมากเลย แสดงถึงความสดใหม่สะอาดนะคะ นี่อย่างปลากรอบนี่ก็โอ้โหใส่ถุงซิปอย่างดีเนาะถ้าเราอยากไว้กินนานๆนะคะ เราปิดถุงซิปให้ดี แล้วก็ใส่ตู้เย็นช่องฟิตไว้นะคะ มันจะคงความกรอบได้นานมากๆเลยค่ะ หลายคนเข้าใจผิดนะคะ ว่าอาหารทะเลไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ ความเป็นจริงเราต้องใส่ตู้เย็นเนาะเพื่อกันลานะคะ ลูกค้าจ๋าใส่ตู้เย็นอยู่ได้เป็นปีนะคะแม่ค้าไม่อยากจะบอกนะคะ อันนี้ปลากรอบสมุนไพรนะคะ นี่นะคะ ตัวนี้จะเป็นกับแก้มอย่างดีนะคะ กับแก้มอย่างดีอร่อยนะคะ กินกับส้มตำนะคะยำมะม่วงก็ได้เนาะปลากรอบจะมี2แบบมีถั่วมีพริกกับไม่มีถั่วมีพริกนะคะ นี่นะคะ อาหารทานเล่นสุดฮิตของเรานะคะ หมึกฉาบ3รสค่ะ เนื้อปลาหมึกแท้ 100% นะคะนำมาทอดกรอบโรยด้วย น้ำตาลนะคะ จะหวานมันเผ็ดนิดนึงนะคะ นี่รวมๆแล้วอร่อยมากค่ะ ถัดมานะคะเป็นปลาวงนะคะทำจากปลากระเบนนะคะ น้ำหนัก 80 กรัมนะคะแม่ค้าแพ็คให้อย่างดีเนาะมีถาดรองทุกแพ็คค่ะ มีถาดรองทุกแพ็คบอกเลยว่าสวยมากแม่ค้าใส่ใจในการแพ็คมากๆนะคะ คือแพ็คใหม่ๆตามออเดอร์เท่านั้นนะคะ อย่างปลาหวานแดงนี้ก็ได้เยอะนะคะ อันนี้คือ 69 บาทนะคะ ราคา 69 บาททั้งหมดทุกอย่างในคลิปนี้นะคะ นี่อย่างหมึกผ่านี่ก็คือหมึกผ่า A6 นะคะ สวยๆเลยค่ะ แพ็คให้ใหม่ๆนะคะ เนื้อหมึกสวยมากนะคะ เพราะว่าของเราสดใหม่มากๆเลยค่ะ อันนี้เป็นหมึกผ่า A5 นะคะ จะตัวใหญ่กว่านะคะ ประมาณ 2-3 นิ้วนะคะ นี่น้ำหนักประมาณ 80 กรัมค่ะ ส่วนทาโร่นี่น้ำหนัก 200 กรัมนะคะ ถุงใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ ลูกค้าดูนะคะ มีถาดรองให้ทุกแพ็คค่ะ บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะคะ ซื้อฝากลูกฝากหลานบอกเลยว่าคุ้มสุดๆค่ะ เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มรสไม่เผ็ดนะคะ ตัวนี้นะคะ ต่อกันด้วยปลาหวานงาค่ะ 250 กรัมเช่นกันนะคะ นี่นะคะ แห้งดีค่ะ สินค้าดูจากสีถุงได้นะคะ สีถุงใสๆนะคะ แสดงถึงความสดใหม่นะคะ มาต่อที่กุนเชียงหมูนะคะ น้ำหนัก 400 กรัมแบบนี้เลยค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ ทุกอย่าง 69 บาทนะคะ 69 บาทเราไปขายแพ็คละ 100 บาทได้เลยนะคะกำไรจุกๆเลยค่ะกำไรจุกๆสวยๆงามๆเลยจ้า ดูค่ะหมึกกระตอยอวนนะคะ ตัวใสๆขาวๆนะคะ น้ำหนัก 120 กรัมหรือว่าขีดกว่าๆนะคะ นี่ค่ะแม่ค้าแพ็คให้สวยมากนะคะ นั่งเรียงทีละตัวทีละตัวกว่าจะได้5 บาท 10 บาทบอกเลยว่าเหนื่อยมากนะคะ มาขายถูกมากๆเลยค่ะ ต่อมาค่ะอาหารทานเล่นนะคะหมึกหยองเชอรี่น้ำหนัก 120 กรัมเช่นกันนะคะ มีถุงใสให้ด้วยถุงซิปให้ด้วยนะคะ นี่ อันนี้หมึกหยองหิมะนะคะ จะสีขาวตัวนี้จะเผ็ดน้อย อันนี้เผ็ดมากนิดนึงนะคะ นี่ถัดมาเป็นปลาทูเค็มค่ะ ปลาทูเค็มแบบนี้นะคะ ตัวแบบนี้นะคะ น้ำหนัก ตัวนี้จะปริมาณ 9 ตัวนะคะ ในถุงนี้มี 9 ตัวนะคะ ย้ำเลยค่ะว่าทุกอย่าง 69 บาทนะคะ เราไปขายต่อ 100 บาทนะคะ ใครสนใจสั่งซื้อเข้ามาเลย แม่ค้าจะส่งให้ทุกวันทั่วประเทศนะคะ นี่เลย 69 บาทนะคะ ส่งฟรีให้เลยนะคะสำหรับใครที่สั่งซื้อครบ 30 แพ็คแม่ค้าส่งให้ 69 บาท ส่งฟรีให้ทั่วประเทศเนาะสามารถค้าสินค้าได้ทุกรายการนะคะ มีประมาณ 20 กว่ารายการ วันนี้มารีวิวให้ดูแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้างน้ำหนักเท่าไหร่แพ็กเกจอย่างดีนะคะ ใครสนใจสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์ 0887353720 เลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ